ดูครับบรรยากาศญาติโยม ยังกระผึ้งแตกรังแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม วันนี้ครับเป็นอีกวันนะครับที่ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะวัดของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ดูครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมง กว่าๆหรือ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะฮะ ดูครับ บรรยากาศ เป็นยังไง คนเยอะมากครับ เกิดอะไรขึ้นครับที่นี่ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่วัดพระธาตุหมื่นหินอีกแล้วครับผมดูฮะ ญาติโยมสาธุชนคือ เยอะมากครับ ดูครับ ด้านใน ทุกอนูของพื้นที่ มีแต่ญาติโยมสาธุชนเต็มมาแล้วฮะ เพราะอะไรนั้นหรือครับ เรามาดูฮะอ๋อเพราะอะไร นี่ฮะ สาเหตุที่ วันนี้ที่วัดพระธาตุหมื่นหินคนเยอะนะฮะนี่ครับผม วันนี้มี พิธี มหาพุทธาภิเษกเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รุ่น รวยพันล้านนะฮะ เวลา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบสามจุดสามเก้า นาฬิกานะฮะ นี่ฮะ พระเกจิอาจารย์ที่ ร่วมในพิธี ก็ตามนี้เลยครับผม ดูฮะบรรยากาศ คนเยอะจริงครับ ครับในงานนี้ก็ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านก็ได้เดินทาง มาถึงแล้วนะฮะ มาถึง น่าจะตั้งแต่เช้าเลยครับเพราะว่า ตอนนี้น่าจะ เข้าไปพักอยู่นี่ฮะรถ รถของหลวงปู่ก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม วันนี้คนเยอะจริงครับเห็นไหมฮะ ลงไปทางโน้นจะเป็นกุฏิหลวงปู่นะฮะ ทางโน้นนะ แล้วก็ ดูฮะ ตรงหน้า ตรงหน้าองค์พระธาตุหมื่นหินนี้ก็จะมี เครื่องบวงสรวงอยู่นะฮะ นี่ นะ เครื่องบวงสรวง ก่อนจะทำพิธีพุทธา ภิเษกนะ บวงสรวงเทวดา นี่ฮะ อยู่ตรงจุดนี้นะครับผม นะครับจะพามาชมครับ คือเยอะมากครับดูครับผม ดู ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมพิธี ตัวนี้คือ นี่ครับผม เยอะจริงครับ ทำพิธีพุทธาภิเษกจะ จัดอยู่ ตรงอาคาร ศาลาพงศิริอนุสรณ์ตรงนี้นะครับผม คือเยอะจริงเต็มหมดแล้วนะตรงนี้เต็มเต็มศาลาแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้จะพาชมบรรยากาศ ในบริเวณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับดูครับคือ นี่ดูเอาครับ เยอะไม่เยอะวัดแตกอีกหนึ่งวันนะฮะณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เยอะจริงฮะ ดูครับ กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ วันนี้มี พิธีมหาพุทธาภิเษก เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะรุ่นรวยพันล้านณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม วัดหลวงปู่ศิลานะ ดูครับ อะไรจะขนาดนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับณวัดพระธาตุหมื่นหินครับผม นี่ครับ พิธีจะ เริ่มดำเนินการในเวลา บ่ายโมงครึ่งนะฮะโดยประมาณนะณ ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะฮะตรงจุดนี้นะ นี่ฮะ ด้านในศาลานี่คือเต็มหมดแล้วนะฮะ พื้นที่ เต็มแล้ว นี่คือบริเวณโดมหน้าศาลานะครับ ครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทำพิธีนะฮะแต่ดูครับ ญาติโยม สาธุชน คือเยอะจัดครับ จับจองพื้นที่กัน บริเวณ โดม หน้าศาลา พงศิริอนุสรณ์นะเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับผม ครับทางด้านนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ครับนี่คือ บรรยากาศ บริเวณโรงทานนะฮะดูครับ โรงทานของผู้มีจิตศรัทธานะครับ ฝั่งนี้จะเป็น โรงทานของทางวัดนะฮะดูครับ เข้าแถวกันเต็มยาวเลยคิวยาวเลยครับผม ดูครับ คิวเยอะไหมยาวไปโน่นนะฮะโน่น ล้อมรอบไปโน่นเลยครับ ยาวจริงฮะ นี่คือ โรงทาน เข้าคิวรับก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นโรงทานของทางวัดนะฮะตอนนี้นี่ฮะ อยู่ตรง ตรงนั้นนะฮะ นะ ก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นนะฮะ นี่ฮะนี่คือ บรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินช่วงเกือบจะเที่ยงแล้วนะ เข้าคิว รับอาหารกันอยู่นะฮะแถวนี้เป็นโรงทานนะฮะจุดนี้ ดูครับ เยอะไม่เยอะดูเอาฮะ เยอะจัด นี่ ดูครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันนะฮะที่วัดพระธาตุหมื่นหินแตกครับ เนื่องจากมีพิธี มหาพุทธาภิเษกนะครับผมวันนี้ นี่ฮะ ครับนี่คือ บรรยากาศบริเวณหน้า องค์หลวงปู่เพชรดำนาคราชนะอันนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ที่อยู่ตรงข้ามกับกุฏิหลวงปู่นะ ดูครับบรรยากาศบริเวณหน้ากุฏิหลวงปู่ เนี่ย คนเยอะมากนะ หลวงปู่เข้าพักผ่อนอยู่นะฮะตอนนี้ น่าจะเป็นช่วงบ่ายโมงนั่นแหละครับหลวงปู่ถึงจะออกมานะตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงนะหลวงปู่ ท่านพักผ่อนอยู่นะครับผม นี่คือบรรยากาศบริเวณหน้ากุฏิหลวงปู่นะครับ รอหลวงปู่ออกมาจาก กุฏินะครับเพื่อที่จะ เข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกต่อไปนะ ตอนนี้ก็รออยู่นะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผม รออีกสักครู่ครับเดี๋ยวหลวงปู่ก็ออกมาครับชมบรรยากาศ ญาติโยมไปพลางๆก่อนครับ ครับตอนนี้หลวงปู่ก็
เดี๋ยวขอทางให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยนะครับ
กำลังจะออกมาจาก กุฏิแล้วนะครับผม นะฮะ
ไปทางให้หลวงปู่เจ้าคุณด้วยนะครับ
เกจิต่างๆก็ทยอย
เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ด้วย
ทยอยกันเดินออกมานะครับผม อีกสักครู่หลวงปู่ก็จะตามออกมานะครับผม ดูครับบรรยากาศครับ หลวงปู่ออกมาแล้วนะครับผม หลวงปู่ออกมาแล้วนะครับ เนี่ย หลวงปู่จะมาขึ้นรถไฟฟ้าพระราชทานนะฮะ
คณะ ญาติธรรมจากชลบุรีครับหลวงปู่ ถวายพระป่าครับ ขอทางให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยนะครับหลวงปู่จะไป ที่ หลวงปู่จะไปที่ศาลานะครับ
นี่ครับหลวงปู่
ตอนนี้ได้เวลาที่จะประกอบพิธี พุทธาภิเษกที่ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะครับ
หลวงปู่กำลังจะมาขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ ให้ให้หลวงปู่ให้หลวงปู่ไปก่อนนะครับพวกเราค่อยตามไปนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับ เดี๋ยวมันจะ ขวางทางหลวงปู่นะครับให้หลวงปู่ไปก่อนครับ
หลวงปู่ขึ้นนั่งที่รถแล้วนะครับผม
ทุกท่านนั่งลงก่อนนะครับนั่งลงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน ให้หลวงปู่ได้เดินทางไปที่ศาลา
นี่ครับ ดูครับบรรยากาศญาติโยม ยังกระผึ้งแตกรังแล้วครับตอนนี้ โอ้ย ฤกษ์งามยามดีครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับหลวงปู่กำลังเดินทางไป ที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณศาลาพงศิริอนุสรณ์นะครับ ที่อยู่บริเวณ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับตรงนี้นะ ดูครับ ดูครับบรรยากาศตอนนี้ฮะ ตอนนี้หลวงปู่ก็เดินทางไปที่ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่ ทำพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่น รวยพันล้านนะครับผม ดูครับผมดูบรรยากาศกันไป เรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ฮะ ทีนี้ทุกคนก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่ ศาลาพงศิริอนุสรณ์กันแล้วนะฮะตอนนี้ ดูครับ เยอะจริงฮะ
ทุกท่านก็สาธุ
วัดแตกกันว่าได้ครับวันนี้ วัดพระธาตุหมื่นหินแตกครับผม แตกจริงครับ แตกอีกแล้วครับผม
เป็นผู้ที่
ดูครับ
แต่โครงการจัดสร้างหรือว่าพุทธศาสนิกชน
บรรยากาศ บรรยากาศที่
อย่างหลวงพ่อพระเดชพระคุณ
ศาลาพงศิริอนุสรณ์นะฮะ
พระพรหมวัชรเมธีนี่
ดูฮะ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์สมเด็จใหญ่ ก็มีพระบัญชา เมตตาให้มาทำหน้าที่แทนเพื่อ พิธีการอันสำคัญยิ่งนี้ครับ หลวงปู่มาแล้ว
ครับนี่คือบรรยากาศณวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่มีพิธี มหาพุทธาภิเษก เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รุ่นรวยพันล้านนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา ทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะฮะ หลวงปู่ก็ได้เข้าสู่ บริเวณพิธีที่อาคารพงศิริอนุสรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ ครับผมบ่าวภูไทพาเลาะก็จะขอ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในวันพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น รวยพันล้านว่าแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมันหามันทำมันทาน สวัสดีครับผม